ไปเซเว่นแล้วเหรอ
ไปกี่รอบแล้ว
ไปกี่รอบ สองแล้ว แกไปซื้ออะไรที่เซเว่น ไปซื้ออะไรคะ ไปซื้ออะไรคะ ขนม
ชีเสิร์ฟของแท้ค่ะสำหรับดาราสาวตัวน้อยแอบิเกลของพี่ๆค่ะ วันหยุดไม่หยุดนะคะก็มาเข้าร้านนะคะ เป็นร้านทูทันเดอร์ของป้าป้านอตค่ะ เอาว่าวันนี้ดาราสาวแอบิเกลของเรามีนัดกับพี่ๆ FC จากเวียดนามนั่นเองค่ะ
ต้องทอดนะคะ ต้องใส่นะน้ำมันเยอะ
ซึ่งถ้าใครที่เป็น FC น้องเกลจริงๆนะคะ FC แอบิเกลดาราสาวจริงๆจะทราบดีค่ะ เพราะว่าป้าเจี๊ยบเคยพูดแล้วนะคะว่าวันนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์เนี้ยนะคะ ก็จะมีนัดกับพี่ๆ FC จากเวียดนามค่ะทุกคนค่ะ และอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่พี่ๆ FC จากเวียดนามเท่านั้นที่มาหาน้องเกลค่ะ เพราะว่าก็มีพี่ FC ที่อยู่ในไทยเนี่ยก็แอบแวะไปหาน้องเกลเหมือนกันค่ะทุกคน เจอพี่ๆ FC ทั้งทีน้องเกลของเราก็เสิร์ฟเต็มที่ค่ะทุกคน แล้ววันนี้น้องเกลของเราก็ชวนพี่ๆ FC เล่น Skibidi Toilet ด้วยนะคะ
ต้องทอดอย่างนี้ มีหลายแบบ มีแบบนี้เป็นคาเฟ่ ต้องทอดนะคะ ต้องใส่นะน้ำมันเยอะ แบบนี้ ต้องทอดนะคะ แต่ถ้ายังไม่กินอ่ะต้องใส่ในตู้เย็น น้ำแข็ง มีที่น้ำแข็ง
Skibidi Toilet ช่วยด้วย